สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีๆวันหนึ่งนะครับ สภาพอากาศดีด้วย แล้วก็ พวกเรากำลังเข้ามาฝึกกันนะครับ ฝึกร่มร่อนนะครับ อากาศยานที่ ไม่มีเครื่องนะครับสามารถทำการ ไต่อากาศได้นะครับ จนถึงชั้นเมฆได้เลยนะครับ เพราะ นักวิทยาศาสตร์เขาดีไซน์ ร่มร่อนไว้นะครับ อันนู้นนะครับก็เป็น ครูฝึกนะครับครูแมนนะครับ เป็น wind dummy สำหรับวันนี้นะครับ เป็นนักบิน เที่ยวแรกที่จะทำการทดสอบอากาศนะครับ เพื่อประเมินอากาศ ภาวะอากาศนะครับ เมฆลมกระโชก ทิศทางลม ความเร็วลม thermal หรือลมบ้าหมูเนี่ยครับ ที่เป็นลมร้อนกระแทกมา ก็จะแล้วเข้ามาประเมินนะครับ ว่าสภาพอากาศแบบนี้ เหมาะที่จะ ฝึกกับนักบินชั้นไหนนะครับ ชั้นต้น ชั้นกลาง หรือเป็นระดับ advance นะครับ ก็ทำการด้านโน้นแล้วนะฮะทำการบินก็ไต่อากาศมาได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวท่านกำลังขับเข้ามาแล้วนะครับ ก็เมื่อสักครู่ก็ take off จากตรงนี้แหละครับ ตรงที่ยืนอยู่เนี่ย แล้วก็สามารถ ข้ามฟากไปด้านนู้นได้ด้วยนะครับ การบินทางไกลเนี่ยครับ เป็นศาสตร์หนึ่งนะเขาเรียกว่า cross country นะครับ ก็สามารถบินได้เป็นร้อยๆ กิโลเลยนะครับ ด้วยภาวะของร่มที่ไม่ต้องใช้เครื่องเนี่ยครับ เป็นความมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งนะ แล้ว การบินชนิดเนี้ยมันใกล้ประชาชนมากที่สุดนะครับ ที่เราจะเอื้อมถึงได้ เพราะว่า มีราคาไม่แรงนะครับ ไม่แรง เมื่อเทียบกับอากาศยานตัวอื่นนะครับ พาราไกลดิ้งหรือร่มร่อนเนี่ย ทั้งครูฝึกแล้ว ก็นักบินนะครับ นักเรียนเนี่ยจะมี license เฉพาะของเขานะครับ เพราะฉะนั้นศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์ของการฝึกที่มี license ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอากาศยานเบาพิเศษนะครับ ชนิดหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเป็นอากาศยานก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆ ไม่รวม hot air balloon เนี่ยฮะก็จะมีปีกอ่อนนี้เราเรียกว่าปีกอ่อนนะครับ เพราะปีกมันเป็นผ้า แล้วก็พารามอเตอร์ก็เรียกปีกอ่อนเช่นกันเหมือนกันนะครับพารามอเตอร์เป็นอากาศยานเบาปีกอ่อน แต่ใช้สัญลักษณ์ PPG ครับ Powered Paragliding นะ แต่ถ้าไม่มีเครื่องก็เรียกว่า PG Paragliding อย่างเดียว license ก็จะเป็นของครูฝึก ไม่เหมือนกันนะครับ ทั้ง Paragliding แล้วก็ Paramotor ไม่เหมือนกัน เป็นคนละแบบคนละตัว เพราะนั้นคนฝึกก็จะมีความชำนาญคนละตัวด้วย ดู ทุกอย่างจะบังคับด้วยมือทั้งสองข้างจับสายนะฮะ ใช้น้ำหนักไม่มากนะครับไม่มาก ก็ประมาณ ไม่มากในการบินปกติก็ประมาณครึ่งกิโลนะที่ถือไว้นะครับก็เบาขึ้นหรือครึ่งกิโลอะไรประมาณนี้ นะครับที่ half brake ก็ประมาณสัก10กว่ากิโลนะ15-16 กิโล แล้วก็ full brake ก็อยู่ประมาณ25-26 กิโลเนี่ยทำได้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากก็ถึง full brake ก็ใช้เวลาประมาณ จากแค่วินาทีเดียวนะครับจาก3 เมตรถึง full brake เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวก็ถึงพื้นแล้ว เพราะนั้นช่วงใช้เวลานานๆเนี่ยก็ใช้แรงเยอะๆเนี่ยก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ ในขณะบินก็แค่แตะๆไว้ มีน้ำหนักประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับไม่ถึงครึ่งกิโลสบายๆนะเพราะฉะนั้นกีฬาชนิดนี้จึงเป็นเด็กยังบินได้ผู้หญิงบินได้แล้วก็ผู้สูงอายุก็ยังบินได้นะครับโรงเรียนเราได้ฝึกผู้พิการไปแล้วด้วยนะครับถึง6ท่านนะครับ หมายความว่า อากาศยานตัวนี้สามารถ บินด้วยผู้พิการยังสามารถทำการบินได้นะครับ ตรงนี้ที่กำลังไต่ขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าการบินกับลิฟต์นะครับลิฟต์แบนหรือแรงลมที่มาปะทะกับอุปสรรค สิ่งกีดขวางนะครับ จะเป็นต้นไม้ก็ดีจะเป็นบ้านก็ดีหรือภูเขา ก็ได้นะครับจะมีแรงยกอยู่ด้านหน้าของภูเขาหรือเนินนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ไปแล้วเราจะอยู่ในห้วง พื้นที่นั้นมันก็จะทำการยกตัวร่มตัวนี้ไปแล้วก็พานักบินไปที่ต่างๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการบินระดับกลางนะครับ สำหรับนักบินระดับ S1 ก็คือ จะบินกับ ลมอีกชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าลมร้อนหรือลมบ้าหมูบ้านเรานี่แหละจะมองไม่เห็นนะครับ ก็นักบินต้องมีความสามารถในการที่จะหมุนเข้าไปในวงนั้นๆนะครับเหมือนเฮอริเคนนะ เล็กๆมันก็ไอตัวนี้สามารถไต่อากาศได้จนถึง ชั้นเมฆได้เลยนะครับเป็นพันๆเมตร หรือ 2-3 กิโลทำได้นะครับ เห็นไหมมันเป็นปีกอ่อนมันก็จะพับของมันได้นะธรรมชาติของเขานะ สำหรับร่มสำหรับ beginner ก็มันก็จะสลัดเอง แต่ร่มตัวนี้เป็นร่ม advance แล้วนักบินจะต้องทำการช่วยในการสลัดนะฮะ ในการ เปิดปีกออกเห็นไหมครับโอเค เพราะระบบเนี่ยเขาจะทำ สร้างไว้แล้วนะครับให้ นักบินตั้งแต่เริ่มต้นยังสามารถเป็น advance ได้นะ ก็ ด้วยร่มด้วยนะครับชนิดต่างๆมีนะครับตั้ง class A class B class C class D เลยนะครับ ตามความสามารถของนักบิน ก็ประมาณนี้นะครับประมาณ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือการบินชนิด cross country นะครับ หมายความว่าเมื่อเราไต่อากาศขึ้นไปถึงชั้นเมฆแล้วนะ ขึ้นเป็น 1,000-2,000 เมตรแล้วนะ แล้วเราก็ทำการเดินทางนะครับ เดินทางจากจังหวัดไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ เป็นร้อยร้อยโลทำได้นะครับ ตรงนั้นถือว่า เรียกว่า cross country นะครับ ถือว่าเป็นขั้นสูงสุดของ การบินพาราไกลดิ้งกีฬาชนิดนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะ สนใจจะเข้ามาเรียนรู้เรื่อง basic ก่อนก็ยินดีนะครับ ก็ประสานมาได้นะ ยินดีให้เข้าทดลอง ฝึกก่อน1วันนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากสบายๆนะครับ โอเค ยิ่งเข้าใกล้มันมากเท่าไหร่สิ่งนั้นจะง่ายนะครับ ความกลัวเรื่องความสูงหรือความยากนี่ก็จะหายไปนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ โรงเรียน OceanWingz ได้ผลิต หลักสูตรนะครับ หลักสูตรเป็นหลักสูตรของติวเตอร์นะครับ หรือกวดวิชานะครับ จะรู้เรื่อง ที่จำเป็นต้องรู้ ทฤษฎีน้อยนะครับ แต่เน้นการปฏิบัติ นะไม่ต้องท่องจำอะไรมาก เพราะนั้นเด็ก7 ขวบ8 ขวบยังสามารถทำการบินได้นะ ถ้าเราไปเน้นวิชาการนะครับ เพราะว่าถอดรูทไม่ได้ ตีก้นมิติก็ไม่ได้ แล้วเขาจะบินยังไงครับ เนี่ยคือเป็นจุดอ่อนของ เรื่องการเรียนแบบทฤษฎีมากๆไปในยุคเก่าแล้วนะ โรงเรียนก็ปรับมาให้มันง่ายขึ้น แม้แต่คนมีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาสามารถทำได้หมดนะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องกังวล โอเค เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะ ผมเตรียมตัวจะฝึก คนใหม่ต่อไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ หรือจะให้ผมไลฟ์ต่อก็ได้นะครับ ผมก็ฝึกด้วย เพราะว่าผม เป็นนักบิน Generation X นะครับ เพราะเรื่องเทคโนโลยีไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขานะครับ แต่เรามีความชำนาญเรื่องประสบการณ์การบินนะครับ ก็ทำสิ่งนี้มาซ้ำซากนะครับ30 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 1995 ท่านที่เข้ามา รับการฝึกก็จะมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่พลาดสิ่งใดเลยนะครับ จะไม่ลอดตาเรานะ เรามีความชำนาญ เดี๋ยวให้ดูอีกสักครู่ก็ได้นะครับโอเคครับ เมื่อเราอยู่ในแรงยกเนี่ยลมมากระแทกด้านนี้นะครับ แล้วก็เกิดแรง มากระแทกกับต้นไม้หรือก็เนินเนี่ยก็เกิดแรงยกด้านนี้ฮะเพราะร่มยังอยู่ใน area เนี่ยมันก็จะทำการยกสูงไปเรื่อยๆจนสุดแรงยกมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะตราบใดก็แล้วแต่ที่เราไม่ออกจากพื้นที่มันก็จะยังอยู่อย่างกับเราอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อยู่ได้เป็นหลายๆชั่วโมงเลย จนกว่าลมจะ drop ลงมานะครับ ผมขออนุญาตจบอยู่แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ